กับโซฟาไม่ได้ อ่าเข้าใจไหมล่ะ ดึกดื่นเที่ยงคืนคุณจะมานั่งแหมะ อยู่ที่โซฟา แดกกาแฟแดกไวน์เมา ไม่หลับไม่นอนไม่ได้ ต้องไปอาบน้ำต้องไปแปรงฟัน อ่าต้องไปล้างจิ๋มน้อยโอ้ไม่ใช่ดีต้องไปล้างจิ๋มปลดประจำการ เอออาบน้ำซักผ้า กิจวัตรประจำวันคุณต้องทำ ไม่ใช่แบบ แต่ละวัน ใครพิมพ์มาเลยเหรอ ใคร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 พิมพ์ชื่อแมวแมวแล้วว่ากูเกลียดกูเนี่ยเออ ใครเหรอฮะไม่จะเอาจากช่องกูไป ฮะ ว่าไงนะ เออ คืออยู่ในอาการที่ไม่หลับไม่นอน ทำคลิปแต่ละวันนี่คือแม่งวันนี้วันนี้คือสมอง error แล้ว เออไปซ้ายไปขวาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มเริ่มกูเริ่มสงสารละ แรกๆกูเริ่มเกลียดหลังๆมากูเริ่มสงสารในชีวิตอนาถาต้องการทำมาหาแดกแล้ว ฮะอะไรไงนะไม่หลับไม่นอนในที่หนึ่งที่สอง น้ำกระบอาบพี่น้องเลย มันน้ำตั้งแต่เมื่อวานนี้มันไม่เปลี่ยนชุดเลย ตั้งแต่เมื่อวานมันไม่เปลี่ยนชุด มันไม่เปลี่ยนเสื้ออย่างน้อยๆมึงไม่ ทาปงทาแป้งทาลิปตรงลิปติกอะไรเลยไม่เลย เออ แต่ละปีแต่ละวันนี้ครับโอ้โหคือคือตั้งแต่เมื่อวานมาถึงวันนี้มึงไม่หลับไม่นอนเลยเนาะ อาการน่าเป็นห่วงนะ จริงๆ เคยไลฟ์สดไปแล้ว สลบไปนี่ แล้วจะทำไงนี่ ฮะเข้าใจ เข้าใจอยู่คือเราก็ดูนะเราก็ดูไอ้ไหลนี่ก็ดู ดูยานอยู่รู้เข้าใจว่ามึงบ้า เออแต่ก็เป็นกำลังใจให้ ผมไม่ปฏิเสธนะผมผมดูผมดูผมดูอียานนะแต่เข้าใจว่ามึงบ้า แต่ต้องก็รอรออยู่ว่ามึงจะลุกเต้นเมื่อไหร่ เออ ถ้ามึงบ้าแล้วมึงคลั่งเมื่อไหร่แล้วมันอีอีบ้านี่จะจะลุกเต้นยงยิงยงยิงเอารอดูนะ เอาจริงๆเวลาเวลาอียานมันบ้าเนี่ยมันมันจะลุกเต้นนะ จริงๆ ไม่รูดเสาก็เด้าแงะเด้าแงนแถวแถวโซฟงโซฟานั่นแหละ อืม แต่วันนั้นมันเผลอหน่อยคือไม่มีที่รูดเสา ไม่มีโซฟาให้ให้เดาแงะเดาแงนแล้วก็ไปไปไปถ่างขาใส่ตู้ตู้โทรศัพท์ อ่ามันมันมันจะมีเป็นช็อตเป็นช็อตอยู่นะ แต่ผมเชื่อเลยว่าถ้ามันประสาทแดกเมื่อไหร่มันมันมันตาแข็งเมื่อไหร่ตาแข็งไม่ใช่ว่ามันเมาเหล้ามันเมาไวน์นะคือ error สมอง error เดี๋ยวรอดูนะมันจะสไตล์นี้เลยนะ อีหลีถ้าถ้าเกิดว่ามันมันจ้องมันจ้องมันจ้องเข้าไปในกล้อง มันจ้องเข้าไปในโน้ตบุ๊กมันนะอ่ามันไม่ไลฟ์มันไม่ไลฟ์สดเหมือนเราไงมันไลฟ์สด มันไลฟ์สดอยู่ในโน้ตบุ๊กมัน ไอเราไลฟ์สดอยู่ในโทรศัพท์ไงมันจะแบบถ้ามันตาแข็งมาเลยนะ รอดู เออ เตรียมเป่าหน้าไปแล้วกัน เออกะสิร้องเพลงให้ยอ เออกะสิร้องเพลงเพลงแบบว่าเออ นั่นละกะสิร้องเพลงให้อยู่ดอกเออจะคันแบบว่า หงายทวนไปกะสิร้องเพลงให้อยู่เออแต่เข้าใจนะ เวลาเวลาไอยามันเครียดเนี่ย เวลามันเครียดมันมันจะไม่หลับไม่นอน ผมเข้าใจอยู่นะเออ คือ คือเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนน้ำไม่อาบ จิ่มไม่ล้าง และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน คือเวลาแดกคงแดกข้าวคือกูไม่คือกูไม่เตรียมสำรับกับข้าวไว้ให้ผัวผัวมีอะไรแดกมึงไปแดก คือวันๆนี่คือนั่งอยู่ในโซฟากูจะตายคาโซฟานี่แหละ เออ กูบิดอะไรแล้วกูบิด เนี่ยมันเป็นอะไร ผมมองไปถึงเวรกรรมเลยนะ ผมมองไปถึงว่าเวรกรรมสภาพ ผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ที่คิดว่าจะใส่ร้ายป้ายสีใครก็ได้ กูจะบิดยังไงก็ได้ วันดีคืนดีโลกมันเปลี่ยนยาน โลกมันเปลี่ยน เขามาจับผิดสิ่งที่ยานสิ่งที่ยานแสดงความโง่ออกมาไง เมื่อวานนี้มันเสียเซลล์มันเสียเซลล์เรื่องที่ หนึ่งคือ เรื่องเกี่ยวกับคดีคดีอยู่ในหน้าศาลไคฟง อันนี้เล่านิทานอยู่นะ ทีนี้มันมันมั่นใจ มั่นใจว่าไอ้ไหลนะดาวอังคารไอ้ไหลนี่มึงต้องกุ๊กเขามึงต้องจ่ายตังสามแสนสี่แสนมึงต้องวอนนอนคุกมึงต้องไปอยู่ห้องเย็นมึงต้องไปแปะโบโอ้โหแม่งก็โมกันชิบหาย